นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานสำคัญของเอเลี่ยนนอกโลกแล้ว โดยอยู่ในอุกกาบาต ดาวเคราะห์น้อย หรือหินอวกาศที่ตกลงบนโลก และเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาในกลุ่มนักล่ามนุษย์ต่างดาว เมื่อหน่วยข่าวกรองของสหรัฐได้อัปโหลดภาพโลโก้อย่างเป็นทางการใหม่ ที่แสดงภาพจานบินอย่างชัดเจน ร่วมกับภาพเครื่องบินรบของคู่แข่งหรือศัตรูของสหรัฐ พวกเขากำลังบอกเป็นนัยยะว่าสิ่งที่อยู่ในโลโก้ใหม่ คือภัยคุกคามต่อความมั่นคง หรือต้องการเผยความจริงเกี่ยวกับ UFO หรือไม่ ภาพสัญลักษณ์ UFO ปรากฏบนโลโก้หน่วยข่าวกรองสหรัฐ ซึ่งเป็นโลโก้แบบใหม่ ขณะที่โลโก้ใหม่นี้ถูกโพสต์บนเว็บไซต์ทางการของรัฐบาลสหรัฐ ภาพ UFO ที่เป็นสัญลักษณ์ไอคอนจานบิน จุดประกายความตื่นเต้นในหมู่นักล่า UFO และนักวิจัยมนุษย์ต่างดาว สัญลักษณ์ UFO ปรากฏบนมุมซ้ายของโลโก้ของหน่วยข่าวกรองสหรัฐ มีบางคนเล่นตลกส่งภาพโลโก้ใหม่บนเว็บไซต์ข่าวกรองของรัฐบาลสหรัฐอย่างเป็นทางการ ภาพดังกล่าวปรากฏเหนือแผนที่อเมริกาเหนือบนโลโก้ความละเอียดสูง ในโลโก้มีเครื่องบินขับไล่ซู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซีย เครื่องบินไฮเปอร์โซนิกรูปทรงลิ่ม และโดรนที่คล้ายกับผลิตในจีนหรืออิหร่าน ซึ่งน่าจะเป็นคู่แข่งหรือศัตรูของอเมริกา มันบอกเป็นนัยยะว่าจานบินเป็นหนึ่งในภัยคุกคามทางอากาศอันดับต้นๆที่สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญ โลโก้ที่ปรากฏในส่วนการบินของสำนักงานหน่วยข่าวกรองแห่งชาติทำให้ผู้ชื่นชอบ UFO และนักล่ามนุษย์ต่างดาวต่างตกตะลึง แต่พวกเขาก็ยินดี นักวิจัยและผู้สร้างภาพยนตร์ UFO เจอรามี่ โคเบล รีทวิตภาพดังกล่าว และให้ข้อมูลว่า มันไม่ใช่โลโก้ใหม่ที่ไม่ดี มันเหมาะสมแล้วสำหรับ National Intelligence Manager for Aviation เขายกย่องว่าเป็นโลโก้ที่เหมาะสม เลเซอร์ UFO ในตราประทับอย่างเป็นทางการเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า สุดขั้ว ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเขาจะทำสิ่งนี้ แต่โฆษกสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติ บอกกับ Daily Star ว่า โลโก้อันใหม่นี้ไม่เป็นทางการและไม่ถูกต้อง มันถูกโพสต์อย่างผิดพลาด และในที่สุดมันถูกถอดออกอย่างรวดเร็ว และแทนที่ด้วยอันเก่าสัญลักษณ์ประจำชาติของอเมริกา คือ Great Seal ในแง่หนึ่งมันเป็นเรื่องตลก แต่ในทางกลับกันมันค่อนข้างจะบ่งบอกอะไรบางอย่าง พวกเขากังวลบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในแผนกหน่วยข่าวกรอง ซึ่งอ่อนไหวต่อความปลอดภัยเช่นนี้ ภาพล้อเลียนดังกล่าวถูกโพสต์หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐเริ่มสอบสวนกรณีการพบเห็น UFO ลึกลับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง โดยการสอบสวนนักบินของกองทัพอากาศ ในขณะที่ยูริเกเลอร์ นักพลังจิต และนักล่า UFO มีบางอย่างที่จะพูดเกี่ยวกับโลโก้ปลอม ในขณะที่เขาไปที่ทวิตเตอร์และแบ่งปันความคิดเห็นของเขากับผู้ติดตามจำนวนมาก ซึ่งติดตามความเคลื่อนไหวของเขา นักพลังจิตเรียกการเคลื่อนไหวนี้ว่ามันสำคัญมาก ในขณะที่เขารู้สึกยินดีกับสิ่งที่เรียกว่าการเคลื่อนไหวที่จงใจอย่างยิ่ง เขากล่าวว่าเพื่อนๆ ฉันบอกคุณไปนานแล้ว รัฐบาลสหรัฐวางแผนที่จะเปิดเผยอย่างช้าๆ ว่ามี UFO อยู่ เขาเขียนใน ทวิตเตอร์ ตอนนี้ดูที่โลโก้ใหม่สำหรับหน่วยข่าวกรอง National Intelligence Manager for Aviation มันแสดงให้เห็นภาพ UFO ควบคู่ไปกับเครื่องบินทหารศัตรูของสหรัฐ นี่เป็นความตั้งใจและมันสำคัญมาก ในขณะที่ผู้ใช้ ทวิตเตอร์ รายอื่นก็คาดเดาว่าใครจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเล่นตลกครั้งนี้ คนหนึ่งกล่าวว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นรัฐบาลอยู่เบื้องหลังโลโก้อันนี้ โดยเสริมว่าคุณคิดหรือว่ารัฐบาลกำลังจะบอกความจริงกับเราว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่หรือไม่ พวกเขาไม่เคยบอกความจริงเกี่ยวกับสิ่งใดแก่เราเลย ฉันคิดว่าอาจมีใครสักคนในหน่วยงานนี้ที่อึดอัดกับความจริงและต้องการเปิดเผยหรือบอกใบ้บางอย่างให้แก่พวกเรา ดาวเคราะห์น้อย อุกกาบาตหรือหินอวกาศที่ตกลงบนพื้นโลกอาจเป็นชิ้นส่วนของยานอวกาศเอเลี่ยนตามการวิจัย นักวิทยาศาสตร์ต้องตกตะลึงเมื่อแร่ธาตุคู่หนึ่งที่พวกเขาประดิษฐ์ได้ปรากฏในหินอวกาศที่ตกบนพื้นโลก กระตุ้นให้นักวิจัยเชื่อว่าสารประกอบเหล่านี้สามารถสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือไม่ อุกกาบาตอาจมีกุญแจสำคัญในการค้นพบชีวิตมนุษย์ต่างดาว ดาวเคราะห์น้อยหรือหินอวกาศที่พุ่งชนผิวโลก ทำให้นักวิทยาศาสตร์งงงวยหลังจากที่พวกเขาพบว่า มีสารประกอบที่นักวิจัยได้ประดิษฐ์เมื่อหลายปีก่อน ในระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าหกแปด นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างแร่ธาตุใหม่ในห้องทดลองที่พวกเขาหวังว่าจะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีเยี่ยม โดยตั้งชื่อพวกมันว่า ไฮไดรต์และเบซิไนต์ แม้ว่าวัสดุแร่ธาตุดังกล่าวจะถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ทั้งหมด แต่ไม่กี่ปีต่อมากลับพบว่าสารประกอบทั้งสองชนิดเดียวกันปรากฏขึ้นในชิ้นส่วนของอุกกาบาตที่ตกลงสู่พื้นโลก และการเกิดขึ้นของพวกมันนอกห้องปฏิบัติการในการสร้างขึ้นนั้น แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดก็ยังไขคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร หกสิบ ปีที่ผ่านมาความลึกลับ ของการที่ธาตุทั้งสองชนิดเกิดขึ้นในหินอวกาศยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือไขคำตอบจากเหล่านักวิทยาศาสตร์ได้ พวกเขาพยายามค้นหาคำตอบว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เอ็มบริด นักฟิสิกส์จาก Central University of Venezuela พยายามค้นหาคำตอบนี้ แร่ธาตุทั้งสองชนิดนี้สามารถสร้างขึ้นโดยสายพันธุ์อื่นนอกจากมนุษย์ และจะเป็นหลักฐานของเทคโนโลยีนอกโลก หรือเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ สิ่งสำคัญต้องเปิดใจกว้าง และพยายามหาคำตอบอื่นในการพิจารณาในการตอบคำถามนี้ แร่อุกกาบาตเหล่านี้เป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีนอกโลกของสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เรากำลังค้นหาหรือไม่ เอมเบลดพยายามค้นหาคำตอบจากแร่เบซิไนต์และไฮไดรต์ พบว่าแร่ธาตุทั้งสองชนิดนี้เป็นแร่ธาตุที่แปลกประหลาดอย่างยิ่งด้วยสูตรและการแบ่งชั้นที่เป็นเอกลักษณ์ และมีโอกาสที่พวกมันน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ นักฟิสิกส์ตั้งสมมติฐานว่าเบซิไนต์และไฮไดรต์ทั้งหมดนี้อยู่ในดาราจักร อาจมาจากห้องทดลอง เขาเชื่อว่า แร่ธาตุทั้งสองชนิดนี้สามารถผลิตได้ในห้องแลบเท่านั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การกำเนิดของแร่ธาตุอุกกาบาตเหล่านี้อาจต้องใช้กระบวนการที่ควบคุมและซับซ้อน ซึ่งหาได้ยากในธรรมชาติ เขากล่าวเสริม อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อตามทฤษฎีนี้ แม้ว่าแร่ธาตุจะมีความพิเศษเฉพาะตัว แต่ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินอกโลก ฉันไม่ค่อยเชื่อนักว่าแร่ธาตุเหล่านี้เป็นตัวแทนของเทคโนโลยี เอ็ดเวิร์ด ชวีเทอร์แมน นักวิทยาศาสตร์อีกคนจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ริเวอร์ไซด์ กล่าวกับเว็บไซต์ข่าว และความจริงที่ว่าแร่ธาตุทั้งสองชนิดถูกพบในอุกกาบาตเพียงไม่กี่ปีหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์พวกมันขึ้นมา น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ แร่ธาตุเหล่านี้น่าจะอยู่ในอวกาศเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีแล้ว และเราอาจพบมันได้ในเศษซากอวกาศจำนวนนับไม่ถ้วนที่ตกลงมาทั่วโลก ความจริงที่ว่านักวิทยาศาสตร์ไม่เคยสังเกตเห็นพวกมันมาก่อน และไม่รู้ความจริงที่ว่ามีแร่ธาตุนี้อยู่ จนกระทั่งพวกเขาสร้างมันขึ้นมาได้ในห้องทดลองเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว แม้ว่าสิ่งนี้อาจไม่ใช่กุญแจสำคัญในการค้นพบชีวิตมนุษย์ต่างดาว แต่นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเชื่อว่าเรากำลังคืบคลานเข้าใกล้การค้นพบชีวิตมนุษย์ต่างดาวมากขึ้นเรื่อยๆ สมมติฐานของเอ็มเบลดที่เชื่อว่าแร่ธาตุทั้งสองชนิดอาจพิสูจน์การมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวหรือไม่นั้นยังคงเป็นปริศนา แต่นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากที่ค้นหาชีวิตมนุษย์ต่างดาวเชื่อว่าเราจะค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกภายในเวลา ยี่สิบห้า ปี เนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเรา นักฟิสิกส์จากสถาบัน อี ที เอช ซูริช แห่งสวิตเซอร์แลนด์ ดอกเตอร์ซาชา ควินส์ กล่าวว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้เขาเชื่อว่า มนุษย์จะสามารถค้นพบชีวิตมนุษย์ต่างดาวได้ภายในเวลาเพียงหนึ่งในสี่ของศตวรรษหรือ ยี่สิบห้า ปี โดยกล่าวว่าไม่มีการรับประกันความสำเร็จใดๆ แต่ระหว่าง ยี่สิบห้า ปีนี้เราจะเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อเดินทางเข้าหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ต่างดาว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ